แบบสมาชิกเราต่อไปซื้อผ่านแอป
ซื้อผ่าน
เราจะมีแอปซื้อผ่านแอปใช่ไหมแต่ใครอยากจะเป็นคนขาย
อืม
อันเนี้ยมันจะมีเรื่องของกฎหมายคือคุณต้องลงทะเบียนเป็นเป็นตัวแทนที่คือลงทะเบียนขายขายหวยอะ
ใช่ เป็นตัวแทน
อ
แล้วคุณมีเคืรื่องเนี้ย
ม
คนเครื่องเนี้ยไม่ใช่ทุกคนจะมี
อืม
ลงแล้วเนี่ยทางเนี้ยเขาต้องลงทะเบียนว่าคุณเป็นตัวแทนในสังกัดของ
เนี่ยเป็นใจ
อืม
เหมือนของเขาเนาะ
ไม่ของ ITS
ด้วยจริงไหมอ่าของเราเนี่ยอะคราวเนี้ยเวลาคุณขายปุ๊บเนี่ย
ITS ตอนนั้น อ๋อ
ใช่ไหมคุณไม่ต้องไปคุณไม่ไปซื้อหวยมาแบบพวกขายหวยอะต้องไปซื้อมาเป็นเปิดตัวเปิดจริงไหมขายไม่หมดก็รอบแต่นี่คุณไม่ต้อง
จ้ะ
อืม
จริงมากขายเท่าไหร่นะสมมติว่าคุณมีวางเงินสมมติว่าวางเงินสมมติว่าคุณวางเงินประกัน
อ๋อ
อ่าหนึ่งแสนสมมติ เงินคุณจะมีหนึ่งแสนใช่ไหมสมมตินะคนขายหวยจริงไหมแทนที่คุณจะไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม
จ้ะ
ใช่ต้องเยอะกว่านั้น
มาแสนหนึ่งหรือห้าแสนคุณต้องไปซื้อมาเนี่ยนี่คุณแบบคุณมีเงินสมมติหนึ่งแสนใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ครับ
คุณมีสิทธิ์ขาย ไม่จำกัด
อ
จริงไหมื
ม
ไม่จำกัดและขายได้เท่าไหร่ จริงไหมมันก็ตัดเงินคุณไปเท่านั้นแหละ
อืม
ก็เป็น RV วิ่งเข้าไป
จริงไหม
นึกออกไหมแม่
ไม่ต้องมานั่งสต็อกไงไม่ต้องมานั่งกังวลว่างวดนี้คุณจะเหลือ
เราเรามีเงินประกันอยู่ในนั้น
เหลือ เหลือหัวกี่ใบอย่างเงี้ย
ครับครับครับ แล้วหวยก็เข้ามาไม่อั้นด้วยไม่มีหมด
เออ เออ แล้วคุณสามารถขายถือว่าเขามีโควต้าอยู่หนึ่งอ่าหนึ่งล้านใบอะเท่ากับคุณมีสิทธิ์ขายหวยอยู่หนึ่งล้านใบจริงไหม
มันเข้ามา ใช่
อืม
จริงป่ะคุณมีโดยได้ใบอะคุณจะเลือกอะไรมีอยู่หนึ่งล้านใบให้เลือกอะ แต่ถ้าคุณเป็นพ่อค้าขายหวยทั่วไปจริงว่าคุณก็มีอยู่แค่ของคุณอะ
ได้ได้อะไรมาก็
ใช่
อืม
ไม่รู้
ได้อะไรมาก็ไม่รู้ถึงแต่เนี่ยคุณมีทั้งเนี่ย
ตอนนี้หวยชุดเราโกเราเราโกยหวยชุดมาเยอะมากนะ
อืม
อืม
หวยชุดอันนี้ท่านประธานท่านประธานถือไปตรงๆก็ได้มั้ง
ก็จะประมาณอย่างนี้
เห็นแล้ว